ดีไซน์ก็จะใหญ่กว่ากันนิดนึงนะ แต่ว่าเนื้อของพลาสติก PVC ที่เขาขึ้นรูปมาเนี่ย ก็เป็นกันลื่นทั้ง 2 ตัว มีระบบ safety ก็คือถ้ากดไปเลยเนี่ยไม่สามารถกดทำงานได้นะสำหรับตัว 551 เนี่ยตัวนี้หล่อเป็นเหล็กทั้งหมดเลย นะส่วนตัวนี้ตัว 552 ก็จะเป็น PVC แต่ว่าเป็น PVC เกรดดีนิดนึงนะ แต่ทั้ง 2 รุ่นนี้เป็นมอเตอร์ brushless ทั้ง 2 ตัวนะ สวัสดีครับพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE นะครับมาอยู่กับพี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคยนะครับ และก็channel ของ HARDWAREHOUSE นะฮะวันนี้พี่ดนัยจะพามาดูสินค้าเข้าใหม่ทั้ง 2 ตัวนี้นะฮะของแบรนด์ DELI นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่ขายดีอันดับ 2 ของประเทศจีนนะครับผมโตเร็วมากที่สุดนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นเลื่อยวงเดือน 2 ขนาดนะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยก็บอกว่าราคานี้ไม่ถึง 2 ใบเทานะฮะทั้ง 2 รุ่นเลย สเปคหน้าตาแบบนี้ คุณสมบัติจะน่าใช้แค่ไหนเดี๋ยวพี่ดนัยมารีวิวให้ดูทั้ง 2 รุ่นเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้พี่ดนัยมารีวิวให้ดูทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ ก็จะเป็น EDC 551Z นะครับ ตัวนี้เป็น EDC 552Z นะครับ ก็คือ 551 กับ 552 นั่นเอง ส่วน วงของตัว เลื่อยวงเดือนนะฮะก็จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ผมสำหรับตัวเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ 165มิลลิเมตรส่วนตัวนี้ตัวใหญ่ก็จะอยู่ที่ 185มิลลิเมตรนะครับ วงเดือนก็จะโตกว่ากันนิดหน่อยนะครับ ส่วนรอบในการหมุนการใช้งานทั้ง 2 รุ่นนี้เท่ากันเลยก็อยู่ที่ 4,700 รอบต่อนาทีนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวัสดุกันบ้างนะฮะ การขึ้นโครงมาเนี่ยดีไซน์คล้ายๆกันนะ ดีไซน์คล้ายๆกันก็เป็นรังผึ้งเหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างนะฮะตัว PVC ตัวปรับกันใบตัวนี้ต่างกันแค่สีแค่นั้นเอง ดีไซน์ต่างกันนิดหน่อย ส่วนตัวเหล็กที่หล่อขึ้นมานะฮะสำหรับตัว 551 เนี่ยตัวนี้หล่อเป็นเหล็กทั้งหมดเลย นะส่วนตัวนี้ตัว 552 ก็จะเป็น PVC แต่ว่าเป็น PVC เกรดดีนิดนึงนะ แต่ทั้ง 2 รุ่นนี้เป็นมอเตอร์ brushless ทั้ง 2 ตัวนะ ใช้มอเตอร์ brushless ทั้ง 2 ตัว แบตเตอรี่ก็ใช้แบตเตอรี่ 20 โวลต์ทั้ง 2 ตัว ใครมีรุ่นของ DELI รุ่นเก่าก็สามารถเอามาใช้ได้ ใช้ทดแทนกันได้เหมือนกันนะฮะ วัสดุงานมาดูงาน ให้ดูรุ่นนี้ก่อน 552 กับ 551 ดีไซน์ก็จะใหญ่กว่ากันนิดนึงนะ แต่ว่าเนื้อของพลาสติก PVC ที่เขาขึ้นรูปมาเนี่ย ก็เป็นกันลื่นทั้ง 2 ตัว มีระบบ safety ก็คือถ้ากดไปเลยเนี่ยไม่สามารถกดทำงานได้นะ ต้องกด ปุ่มซ้ายหรือปุ่มขวาเข้าไปก่อนด้านใดด้านหนึ่ง เราถึงจะสามารถกดการทำงานได้ จะต่างกันตรงนี้นี่นะฮะ ต้องกดปุ่มซ้ายปุ่มขวา ด้านใดด้านหนึ่งถึงกดทำงานได้ ตัว 552 ก็เหมือนกันนะ 552 ก็กดเหมือนกัน กดซ้ายกับขวาถึงทำงานได้ ส่วนองศาในการปรับก็แน่นอนว่าปรับได้เหมือนกันนะฮะตัวนี้ตัว 551 ก็สามารถปรับโยกได้เอาเราเลือกองศาที่เราต้องการได้ ก็เหมาะมากกับช่างไม้มืออาชีพ หรือว่าช่างไม้ที่เป็น สาย DIY ก็สามารถใช้ได้นะ ฮะ ส่วนวัสดุเนี่ยขึ้นรูปแบบเดียวกันพี่ดนัยคิดว่าวัสดุไม่แตกต่างกัน ก็จะแตกต่างกันแค่โครงตรงนี้ ที่ตัวนี้เป็นพลาสติกและตัวนี้เป็นเหล็กนิดนึงเองนะฮะแต่ว่าตัวนี้ก็จะได้ความใหญ่กว่า ส่วนมาดูเรื่องราคานิดนึงราคาก็คืออย่างที่พี่ดนัยแจ้งไปนะฮะมัน2ใบเทาเนี่ยยังไม่ถึงเลย มาดูในด้านของราคากันบ้างนะฮะราคาตัวเล็กนะฮะตัวนี้นะฮะหน้าอยู่ที่ 165มิลลิเมตรใช่ไหมครับราคาอยู่ที่ 1,830 บาทนะครับส่วนตัวนี้หน้าอยู่ที่ 185มิลลิเมตรก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยราคาอยู่ที่ 1,894 บาท ต่างกันแค่ 60 บาทเอง ต่างกันแค่ 60 บาทก็เลือกดูแล้วกันว่าชอบแบบไหนแบบตัวเล็กหรือตัวใหญ่ที่เหมาะมือกว่ากันก็เลือกได้ช่างไม้ อาจจะต้องมาลองดูจับดูก่อนว่าเราชอบรุ่นไหนนะว่าราคามันถูกมากๆนะฮะราคาต่ำมากไม่ถึง2ใบเทาก็สามารถจับต้องได้แล้วนะครับผม นี่ก็คือความแตกต่างเล็กน้อยนะฮะแล้วก็เป็นสินค้า new item ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาที่ HARDWAREHOUSE วันนี้พี่ดนัยก็มาจัดรีวิวให้ดูนะครับก็ถือว่าน่าใช้ทั้ง2ตัวนะซึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าอันดับ2ของประเทศจีนก็เป็นใครไม่ได้นะฮะก็แบรนด์ DELI นี่แหละของเขาเป็นเบอร์ ต้นๆของประเทศจีนอยู่แล้วไว้ใจได้นะครับผมแล้วก็เรามีการรับประกันและก็สามารถเข้ามาส่งเคลมที่สาขาที่ HARDWAREHOUSE ได้ทุกสาขาด้วยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับรีวิว สินค้าเข้าใหม่เลื่อยวงเดือนทั้ง2รุ่นนี้นะฮะที่เข้ามาใหม่นะสามารถหาซื้อได้แล้วนะที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขานะครับหรือว่าต้องการสั่งออนไลน์นะพี่ดนัยแจ้งรุ่นไปแล้วสามารถกดเข้าไปเดี๋ยวพี่ดนัยทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างกดเข้าไปแล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ได้เลยเรามีบริการจัดส่งให้จนถึงหน้าบ้านของลูกค้าทุกท่านเลยครับแล้วก่อนจะจากกันไปนะครับรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับคลิปนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ